ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ก็ผม Nakarin มีดหมอได้ มีโอกาสนะครับนะเข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอ หรือว่าได้มีโอกาสเข้ามา นั่งทักทายนะครับนะเข้ามานั่งพูดคุยและสนทนากันกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก็อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับ หากเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้ว เมื่อท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดนะครับขึ้นไปเมื่อท่านดูแล้ว หากท่านเห็นว่ามันเกิดประโยชน์นะครับนะหรือว่าดูดีมีประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆด้วยกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับ ก็ให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม หรือว่าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้ว ท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหา อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้เพียงคนเดียวนะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับ ก็ ในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับ ที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบฟังดูแล้วดูว่าเหมือนจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ที่ ตั้งคำถามเข้ามานะครับ ก็ต้องการเพียงคำตอบเดียวจริงๆนะ ก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้น มีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะครับ หากไปตอบคำอื่นก็จะไปเป็นปัญหาและก็จะไปเป็นประเด็นนะ อันนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็เนื่องจากว่า ผมเองก็ไม่อยากที่จะต้องไปเขาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์นะครับไม่อยากไปเสียมารยาทในการที่จะไปตอบนะครับนะ ในเรื่องของเกแท้ให้กับ ทุกท่านเลยนะครับนะหรือว่าของท่านอื่นว่ากันง่ายนะ เอาล่ะครับวันนี้ก็นะครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่จะได้นำเอานะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางนะครับของครูบาอาจารย์ของเรานะครับนะ ก็ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับที่วางไว้อยู่จะเป็นมีดนะครับนะ ด้ามไม้นะครับเป็นมีดด้ามไม้แกะนะก็คือ เขาเรียกว่าพ่อปู่นะครับนะก็คือเป็นด้าม งานะครับเป็นด้ามงาแกะนะ ที่วางไว้ให้ท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็มีความยาวก็อยู่ที่ 8-9 นิ้วนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ แต่ก็ที่สำคัญนั้นก็จะมีนะครับนะหลวงพ่อเดิมนะ เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็คือ กุพนมลอกนะก็มาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับหากท่านไหนที่ สนใจนะครับอยากจะติดต่อสอบถามนะครับนะรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เป็นพระกุนะครับเป็นพระกุที่วัดพนมลอกนะครับอยู่ในเขตอำเภอท่าตะโกนะครับจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะ เป็นพระเก่าจริงๆนะครับนะก็ โบสถ์หลังนี้หลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้นะครับนะร่วมกันกับ หลวงพ่อคล้ายนะแต่หลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านไปเป็นประธานนะครับการวางศิลาฤกษ์นะ พระกรุนี้ก็ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2000 นะครับก่อนนะครับก่อนปีพ.ศ. 2468 นะ นะครับนะ ก่อนปีนั้นเลยนะครับแต่ก็ได้ถูกบรรจุนะครับเป็นกุนะครับเอาไว้ก็คือตรงใต้ฐานพระประธานใหญ่นะ ในโบสถ์ของวัดพนมลอกนะครับนะ อำเภอท่าตะโกนะครับจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะ ก็เนื่องจากว่าวัดโบสถ์หลังนี้นะครับมีอายุตั้ง100 กว่าปีนะครับนะ ก็แน่นอนครับนะอายุ100 กว่าปีนี่ก็เกิดการเขาเรียกว่านะโดยเพราะโบสถ์หลังนี้พื้นโบสถ์เป็นพื้นไม้นะครับนะ คนสมัยก่อนสร้างเป็นไม้นะครับนะ และพอมาถึงยุคนี้ก็อยากจะเขาเรียกว่า บูรณะนะครับนะก็คือบำรุงรักษาว่ากันง่ายครับต้องการที่จะรื้อไม้ออกมานะ เพื่อที่จะเขาเรียกว่า ขุดนะครับนะ ขุดเอา รื้อไม้ออกมาต้องการที่จะเทเป็นพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กว่ากันง่ายนะ แต่ในขณะที่ขุดเนี่ยครับก็พระอาจารย์นะครับนะหรือว่าเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันวัตถุประสงค์ของท่านจริงๆต้องการที่จะขุดหาลูกนิมิตเอกนะ ก็ต้องการเอาลูกนิมิตเอกขึ้นมานะครับให้ศิษยานุศิษย์หรือว่าให้ชาวบ้านว่ากันง่ายนะครับนะเอามาปิดทองนะ แต่พอขุดไปขุดมานะครับยังไม่เจอลูกนิมิตนะครับแต่ไปเจอกุ แตกซะก่อนนะ กุนะครับไปเจอกุพอ ไปเจอนะครับไปดูแล้วนะครับก็รู้สึกจะเป็นโอ่งขนาดใหญ่นะ เป็นโอ่งดินเผาขนาดใหญ่นะครับที่ได้บรรจุนะครับ องค์รูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะครับก็คือองค์นี้แหละนะครับนะอยู่ในกุนั้นก็รู้สึกว่า ต้องบอกว่าหลายร้อยองค์นะครับนะเป็นพันๆองค์ว่าง่ายๆนะ ก็ เลยเอาขึ้นมานะครับนะ เอาขึ้นมานี่นะครับก็เอามาให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับนะ แต่วันนี้ก็ไม่ได้ให้ท่านได้ไม่ได้พูดเรื่องพระกรุนะครับนะแต่ก็จะ มาให้ท่านได้ชมมีดนี่แหละกับผมก็เลยเอา พระกรุของหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็คือมาวางนะครับนะมาแจ้งให้ทุกท่านก็คือได้ดูไปด้วยให้ได้ทราบไปด้วยว่ากันง่ายๆนะ ก็เป็นว่านะครับก็ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมหากท่านอยากจะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 ได้ นะเบอร์ 0863291496 ได้นะครับนะ แต่วันนี้จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับมาให้ท่านรับชมนะครับเอาล่ะครับลองมาดูนะครับมีดเล่มนี้กันนะ มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะ มีความยาวนะครับนะ เฉพาะใบอยู่ที่ 8-9 นิ้วนะครับ 8-9 นิ้วรวมด้ามฝักก็10 16 17 นิ้วประมาณนี้นะครับนะมีดเล่มนี้นะ ก็เรียกว่าเป็นมีดควานช้างกันแล้วกันนะ นี่นะครับก็นะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ที่รัดด้วยหวายนะครับนะรัดด้วยหวายก็ มีความปราณีตมากเลยมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ก็เป็นด้ามไม้ฝักไม้ที่ งดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ นี่นะครับนะเอาละนะครับพอดูแล้วครับก็จะซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับนะก็คือใบนะ ในมีดหนึ่งเล่มนะครับจะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่3ส่วนนะครับใหญ่ๆเลย1ก็จะเป็นในส่วนของฝักนะครับที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้รับชมขณะนี้นะครับนะฝักจะรัดด้วยหวายนะ และ2นะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะครับนะอันนี้ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่2นะครับและส่วนที่3นั้น นะครับก็จะเป็นในส่วนของใบนะ พูดถึงใบนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นศิลปะนะครับงานช่างของช่างฉิมนะ นะครับนะก็มีความงดงามนะครับนะพูดถึงช่างฉิมนั้น นอกจากจะเป็นช่างที่มีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีนะครับที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นช่างที่มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพนะ หรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ ต้องเรียกว่าเป็นช่างที่มีฝีมือในเบอร์ต้นๆนะครับของทางวัดหนองโพนะ นี่นะครับนะศิลปะของท่านนะครับนะ เป็นน่องสิงนะครับนะการตอกลายน่องสิงนี่ก็เรียกว่าไม่มีใครเกินนะช่างฉิมแหละนะครับนะ เป็นช่างที่มีฝีไม้ลายมือนะครับค่อนข้างที่จะ ปราณีตมากๆนะครับมีความวิจิตรมากเลยทีเดียวนะครับนะ นี่ก็เป็น ศิลปะนะครับนะฝีไม้ลายมือของท่านนะครับที่ยิ่งกว่านั้นก็จะเป็น ใบมีดที่มี3ร่องเลือดนะครับนะนี่นะครับนะร่องเลือดก็ที่ท่านรับชมอยู่ในขณะนี้นะ มี1นะครับแล้วก็มี2นะครับนะแล้วก็มี3นี่นะ เขาเรียก3ร่องเลือดนะครับปกติมีดนี่ก็จะเวลา ตีแนวหรือว่าชักร่องนะครับนะก็จะมีร่องเดียวยาวตลอดใบนะประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้ จะเป็น3ช่วงด้วยกันนะครับที่เป็น ร่องเลือดนะ มีความยาวของใบทั้งหมดก็คืออยู่ที่นะครับเขาเรียกว่า 8-9 นิ้วเลยทีเดียวนะครับ 8-9 นิ้วเลยทีเดียวนะ นี่นะครับนะแล้วก็นี่นะครับนะพอชักใบออกมานะครับก็ ลองมาดูในส่วนของฝักนะครับนะภายในของฝักนะ เมื่อสักครู่นี้เวลาท่านดูนะครับก็คือภายนอกของฝักนี่ก็ ดูแล้วก็ว่าเก่าอยู่นะครับแต่ข้างในนั้นคือเก่ายิ่งกว่านะ นี่นะครับเอามาให้ท่านได้ดูมาให้ท่านได้เห็นมาท่านได้ชมนะครับเมื่อดูกันแล้ว ก็ดูกันจะๆไปเลยนะครับดูทั้งภายนอกและภายในนะครับของฝักและของด้ามว่ากันง่ายนะ ดูให้เห็นนะครับหมดนะส่วน ฝักก็จะมีรอยบิ่นไปนิดนึงนะครับนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะก็คือของใช้ นะก็จะมีเขาเรียกว่าตามกาลเวลานะอาจจะให้เหมือนเดิมมันก็คงไม่ใช่นะครับก็ของสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานนะครับพกพาติดตัวไปไหนมาไหนก็คือ ต้องไปด้วยกันว่ากันงานนะก็คือเนี่ยอันนี้ก็เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้นะครับที่นี่ก็ลองมาไล่ดูในส่วนของ ใบนะครับจะนะอันนี้ผมซูมเต็มที่แล้วนะครับนะ หลักๆเลยในการที่ทำคลิปทำวิดีโอนี่ผมต้องการซูมนะครับนะให้ท่านได้เห็นรายละเอียดนะครับต่างๆของใบนะ นะครับนะเพราะว่าจุดสำคัญนะครับนะต้องอยู่ที่ใบอยู่ที่ฝักอยู่ที่ด้ามนะครับใน3องค์ประกอบใหญ่ๆนี่แหละนะ เพราะนั้นจะต้องดูนะครับพิจารณาดูนะครับพิจารณาดูนะ ก็คือ ว่าดูแล้วมันถึงยุคถึงสมัยหรือเปล่าประมาณนี้นะ สันมีดก็จะเป็นสันปลาหมอนะครับเป็นสันปลาหมอนี่นะ นี่นะครับก็เป็นสันปลาหมอเรียกว่างดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ นะแสงไฟจะอ่อนไปนิดหนึ่งนะครับนะก็จะนี่ให้ท่าน ค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูนี่นะครับเป็นสัน ปลาหมอนะครับยันนู้นนะครับยันปลายของมีดนะ และที่สำคัญนั้น สันมีดจะหนามากนะครับนะ มีเล่มนี้นะ นี่นะครับก็นะให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้รับชมนะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะแล้วก็ที่สำคัญนั้น มี3ร่องเลือดนะ นะครับนะส่วนของใบก็จะเต็มไปด้วยเรื่องของคราบไคลนะครับนะคราบไคลที่ ความเก่านะครับนะ ของมีดเล่มนี้นะมาให้ท่านได้รับชมนะครับนี่เป็นแบบนี้นะ นี่นะครับก็มีลักษณะก็คือ งดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะงดงามมากเลยทีเดียวนะ นี่นะครับก็นะ มีดลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้เลยนะ นะครับนะ นี่การตอกลายแบบเขาเรียกว่า ช่างฉิมนะครับนะช่างฉิมนะ เอาละครับพอดูในส่วนของใบแล้วก็มาดูในส่วนของกันนะครับกันก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่านะทองเหลืองนะครับผสมกับเงินนะ ก็จะออกมาเป็นสีลักษณะอย่างนี้นะครับนะ ที่สำคัญนะครับในส่วนของกันนะครับภายในของกันจะถูกบรรจุในเรื่องของมวลสารสำคัญเช่นเกศาของหลวงพ่อนะครับนะ หรือจะเป็นแผ่นในเรื่องของตะกรุดนะครับนะ แล้วก็เป็นผงต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ปลูกเสกท่านได้ทำเอาไว้นะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะ แต่เล่มนี้นะครับจะเห็นนะครับนะ จะปิดด้วยไม้นะเป็นไม้ไผ่ตันนะ นี่นะครับนะปิดไม้ทับอีกทีนะครับนะ ตรงนะครับนะท่านจะเห็นนี่นะ เรียกได้ว่ามีความแน่นนะครับหนามากเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญนั้นตรง กันก็จะ เป็นเขาเรียกว่าวัสดุที่หนามากนะครับวัสดุที่หนามากนะเอามาให้ท่านได้เห็นมาให้ท่านได้ชมนะครับเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับเรียกว่างดงามมากนะครับนะ มองตรงไหนมุมไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ว่ากันง่ายนะครับนะ แล้วก็ที่นี้เราก็มาดูในส่วนของด้ามนะครับนะด้ามของมีดเล่มนี้ก็จะเป็นไม้ที่ รื้อมาจากเขาเรียกว่าหลังคาอุโบสถนะครับนะหลังคาอุโบสถนะสมัยก่อนอุโบสถก็จะเป็นศาลากลางน้ำนั่นแหละนะครับนะสมัยก่อนนี่ก็ ก่อนที่จะมาสร้างโบสถ์เป็นกิจจลักษณะนี่ก็ ส่วนใหญ่คนสมัยก่อนเขาจะสร้างอุโบสถไว้กลางสระน้ำนะครับนะ เขาเรียกว่าเป็น บางที่ก็สร้างเป็นเหมือนกับทรงเรือนไทยประมาณนี้นะ ไว้สำหรับทำ สังฆกรรมนะครับนะ ของ พระสงฆ์ว่ากันง่ายนะครับนะเช่นวันพระนะวันโกนใหญ่ๆก็จะไป สวดปาฏิโมกข์นะครับนะไปทำ เขาเรียกว่า รวมคณะสงฆ์ว่ากันง่ายนะครับไปทำวัดสวดมนต์นะพูดง่ายๆก็คือเป็นโบสถ์นั่นแหละนะ เป็นโบสถ์แต่สมัยก่อนก็ ไม่ได้สามารถที่จะสร้างโบสถ์นะครับใหญ่ๆได้เหมือนกับในยุคนี้สมัยนี้นะครับนะส่วนใหญ่จะไป ขุดสระแล้วก็ไปสร้าง ศาลาไว้เป็นศาลากลางน้ำนะครับนะเพื่อทำสังฆกรรมนะต่างๆพวกนี้นะครับนะ นี่เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะเป็นไม้ที่ เกี่ยวกับเขาเรียกว่า สิ่งที่เป็นมงคลว่ากันง่ายนะ ก็คือก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับอะไรที่อยู่ใน อุโบสถนี้ก็ล้วนแต่ว่านะครับนะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะ เวลาสมัยก่อนจะบวชก็ต้องไปบวชในนั้นแหละนะครับนะ จะไป เมื่อเข้าพรรษานะครับนะ ไปสวดปาฏิโมกข์นะ หรือว่าสวด ทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นอะไรต่างๆวันนี้ก็จะเป็น ลักษณะอย่างนั้นนะครับก็เรียนทุกท่านเอาไว้นะครับนะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ17กับ5วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมนะครับนะ จะเป็นท่านใหม่หรือว่าท่านเก่าก็ดีนะครับนะเมื่อท่านชมแล้วนะครับเห็นว่าในแต่ละคลิปนะครับเกิดประโยชน์นะ ต่อเพื่อนๆนะครับนะด้วยกันนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม นะหรือว่าท่านใหม่ๆนะครับนะเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วหากท่านชมแล้วท่านมีปัญหาท่านติดตรงไหนอย่างไร นะครับก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บเขาเรียกว่าข้อสงสัยเอาไว้เพียงคนเดียวนะครับนะก็ติดตรงไหนให้ถามเข้ามาในตรงนั้นนะ ไปกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้นนะครับนะ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ